สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะจะพาไปดูวิธีการชำระเงินผ่าน Shopee Coin ค่ะ ก่อนอื่นไปที่หน้า Shopee นะคะ Shopee Coin ของเราจะอยู่ตรงนี้ My Coin ค่ะ วิธีการชำระนะคะ ก็คือการชำระค่าสินค้าเก็บเงินปลายทางหลักๆนะคะ จะมีอยู่ 2 บริษัทที่สามารถชำระได้ก็จะมี บริษัท Kerry Express แล้วก็บริษัท Shopee Express ค่ะ ก่อนอื่นมาที่ตรงนี้กดเข้าไปค่ะ วิธีการชำระก็คือเมื่อพัสดุมาส่งนะคะ เราแจ้งกับพนักงานว่า เราจะชำระค่าสินค้าผ่าน Shopee Pay หรือว่า Shopee Coin ของเราค่ะ โดยไปที่การสแกนค่ะ ไปที่สแกนและทีเนี้ยทาง ขนส่งนะคะ เขาจะแสดงบาร์โค้ดให้เราสแกน ทีเนี้ยการชำระเงิน เราจะชำระShopee Coin ของเราได้ครึ่งหนึ่ง แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งก็คือเราต้องออกเองนะคะ ค่ะ หลักๆก็จะมีประมาณนี้ค่ะ